โยโทรศัพท์ให้แม่ที
เอ๊ะตรงนี้ฝั่งนี้ปั๊บ15 นาทีไว้
น้องกินข้าวอิ่มยัง
ปลาหิวเลยครับ
ต้องขอบัฟนูอีกรอบนึงเนี่ย
อืม ไป
อยากกี่เป็นหัว
นะบ้างแล้วนะเชียกดดาน แม็กเลย
น้องกินข้าวอิ่มยังเอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อย
ปั้นปั้นปั้น ปั้นจะแตกแล้วปั้นจะแตกแล้ว
สายเข้ามา
จอนจอนจอนติดหน่อย
โอ้สะท้อนภูผาไอ้สัตว์
ไปอ่ะ
หมดตรงเลย
ปกติปั้นอยู่ไกลแตกแล้ว
เอาคนเลยกล้าเอาคนเลย
โอเคโอเค เฮ้ยเอ้ย
อ่ะพี่นางพิมพ์อะไรเนี่ย
เคว่าไงเค
แตก
เคว่าไงเคว่าไง
แตก เฮ้ยโดนอะไรวะ
ตายได้ไง
มาได้ปันแล้วเราได้ปันแล้ว
โอ้โหอีก เราได้ปั้น แต่คะแนนทิ้งอยู่วะ
ทิ้งดิ
โอ้
คนเยอะกว่ามันเสียเปรียบมันไม่ได้ว่าได้เปรียบนะ
รีบปั้นเลย หึ
อื้อหือ มียิงเอาไปตัว
ไม่ ใช่มันจะอยู่บนหัว
โอ้โหมาเยอะดีจัง
สวยขึงไว้อย่างเงี้ยขึงไว้อย่างเงี้ย
โอ้โห
ขึงไว้อย่างเงี้ย
พิษให้หน่อยดิ
เออมาโคตรเยอะอะเจ๋งดิ ไม่ออกจากบ้านเลย
อื้อหือบาดฟันกัน
โอ้โหโดน
ไอ้เหี้ยโดนทวนแข็งไอ้สัตว์ แต่เดสัตว์โดนพี่ไป12,000
แดงหมดนะขอหมอนหน่อย
เข้าไปเลย อ๋อมันมีหมัดอยู่
เจ๊ หมอรีบนะวะ
ล็อกไปเลยเอ๊ะ
เอาสาดเข้ามา
ไม่เคลียร์ไม่ได้เหรอ
สาดเข้ามา
ตอนเวลาวิ่งเข้าบ้านมันอะไอ้พิษต่อยหมอยไว้ให้ผมหน่อยดิ
อื้อหือ
ได้ได้ ปกติพิษแล้วมันไม่มีคนซ้ำไง ก็เลยวิ่งผ่านเลย
ใช่ใช่ใช่ พิษไปเลยเพราะมันน่าจะรอล็อกผมอยู่แล้วอะ
ได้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 เดี๋ยวไปคู่รอไปไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ใช่ใช่ แป๊บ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 
แวะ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 ไปไปไป
ผมตายผมตาย
หมดวงนี้ไปเรี
โอ้ยเหี้ยถอน
สวย
ยบร้อย
ไอ้สัตว์
ใครใครยิงพิน
เฮ้ยโนฟอสมันรอดไปได้คนเดียววะ
อมตะ
เฮ้ยโนฟอโนฟอร์รอด
ตายปะ
ตายละ
ผมตายจะได้เกิดพร้อมกัน
ไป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 พร้อมกันพร้อมกัน
ไป ล็อกปุ๊บพิษใส่ให้มันให้ผมเลย
ได้ได้
เนี่ยล็อกละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ถึงโอ้โหรอแป๊บรอแป๊บมาละอ่าไปแล้วมัน
เอ้ยเอ้ยตายว่าตายแต่ถอนตายถอนตาย
โอเคโอเค
นี่ฟิกมาดิ
อื้อหือ แม่งหมัดสองตัวยืนรอล็อกหน้าตัว
อืม ไอเช่มันรอแดงเดี๋ยวมันก็ออก อื้อหือ
เอาเลยฟิกเอาสาดสาด
ฮีโร่
เกล
โอ้โหเหี้ยแข็ง
ทวนแข็ง
เนี่ยปานออกครบเลยแต่โจรแช่
สวย
ไปเต้นวิ่งวิ่งวิ่งพอแล้วพอแล้ววงนี้พอแล้วไปเข้าเลย
ไปไป โอ้ถ้าวิ่งหมดเจริญละกู
ไอ้เหี้ยไอ้ทวนแข็งดีจังวะ
บ้านพังบ้านพัง
โอ้โห
เดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้
ไม่บ้านมัน
<laughs>
ฟิกอยู่แล้ววะ ฟิกมาตรงป้านมันฟิก
แตก
พี่กำลังตีหม้อชำอยู่
เฮีย
อ๋อเออมึงเข้ามึงปวดมันได้มึงเข้าไปเลย
มา เรายึดมันถ้ายึดบ้านมัน
ลาซาด้า
เข้าไป
ได้
เปิดประตูบ้าน
เลยเข้าไปเลยเข้าไป
โอ้โห
ไอ้สัตว์ไงเราไวเปอร์ไงไหลเหี้ยกูเล่นนินไหมล่ะ ถอนอีก
เป็นนินตัวเดียวที่ไม่กลัวดาบ
ห่าง1,000
โอ้โหยืนหมุนหมอประมาณ10 วิแล้วแม่งไม่โดนเลย โอ้โห
อื้อหือยากิสะท้อนกระจายเลย
แดงหมดไวจังวะ
หมอยามเกียรนี่แม่งหลบชิบหาย
ไอ้ฟิกหมอไม่หิวอ่ะ
อยู่
โอ้เราในบ้านเต็มเลย
พิษพิษพิษเว็บ
รอทำแดงหมดเลยอะ
โอ้โห
มาเดี๋ยวทะลวงหมอมันให้กำลังย่องอยู่ โอ้โหไอ้ต่อยหมอยมันยืนซ้อมหมอเลย
โอ้ยากิมันกระโดดไปไกลเวอร์อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันแข็งดีจังวะ
มันไปคิวจากไหนวะ
สะท้อนเนี่ย
อื้อหือ
อื้อหือ
ห่างไม่เยอะเนี่ย
นี่กองนี่เอาซัด
เข้าบ้านเข้า
สวย
สวยงั้นแหละ
บ้านเข้าบ้าน
แก้ให้หน่อยแก้ให้หน่อยแก้ให้หน่อย
วิ่ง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 
ไปซัด อืม
คุมให้ได้แล้วก็ตีปั้นให้ได้อะ
อืม
โอ้ไม่มีคนซ้ำ เต้งพร้อมเปล่าออกไปว่ะเคเดี๋ยวตามไป
ไปไป เข้ามาแล้ว ล็อกแล้วมันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
เดี๋ยวรอแล้วกำลังวิ่งวิ่ง
เฮ้ยถอนตายถอนตายตัวหนึ่งถอนตายตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
โอ้
อืม
ยเสียตีผิดก็บอกวะ
ผิดนะผิด
สวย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 
แล้วไป ไปเต้งไปเต้งไปขวาไอ้เหี้ย
โอ้โหผมตายว่ะโดน
โอ้โหทำไมมันตีแรงจังวะ เฮ้ยมันทวนโง่ๆน่ะ
ต้นพิษได้อะดิ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
ดู
คงต้องกดบอทใหม่ กด
อืมถอนผิดอีก
จอนพิษมันพิษมันพิษมัน
โอ้โห
ย้ำพิษย้ำอีกรอบหนึง เอาไว้นั่นแหละ
แป๊บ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  โอ้ยโดนสอง
ตาย ตายแล้วตาย
อ่ะหวดหวดหวด อ้าว
ตาย
ไอ้กิม ไปละวิ่งหนีเลย โอ้
แตก โอ้เอ๊ะ
สู้สู้
700 เอง700 เอง
ได้คุมได้
ตีน
คุมได้คุมได้
นี่700เองเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ไปไป
โอ้สะท้อนอีกไอ้สัตว์เอ้ย
700 700
ปรับโดหมดว้าวหมดเลย
ไว้
โดนล็อก
ไอ้เฮียติดแค่ทวนเนี่ย
ตัวแฉะ
มึงคือ แช่ดีว่ะ น่าซื้อไปแช่ท้องฟิตดีจังเลย
โอ้โหสะท้อน
ตีปุ๊บแข่งปั๊บ
แม่ง1,100แก
นี่เนาะ
700
มาปรับได้ปะแล้วไปคลองให้ได้ไปกันให้ได้นะ
ไอ้กิมอยู่ในบ้านนะ
โอ
ร้อย้ร้อยเดียว
ใครตีพีนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยหมดดงเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ปล่อยไปเลยอย่าไปห่วงบ้านถ้ายังไม่แดงยังไม่ต้องรีบเกิดหมอ
เกินหมอให้หนะครับผมแดงหมด รอบสุดท้ายละ
สวยพิษสวย พิษ เป้งไป
มาแล้วผมมาแล้ว
พิละพิละ
มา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 
มันพิษปุ๊บมันแก้ปั๊บเลยเหรอ
สวย
แตกตวง
สวยสวยไปไป
มันนี่ไปไหนไอสัตว์ดาบกระป๋องไอ้เหี้ย
แต่โดน
ไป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 ลงปั้นมันเร็ว
ไวเปอร์เข้าบ้านอ่ะ
ปล่อยแม่งเลย
ปล่อยไปเลยนะ
ไปสัตว์มีคมกว่า
เออปล่อยเลย ไม่ต้องเกินหมอแล้วผมไม่ได้เอาแดงละ
เราเกิดหมอเลย
ไม่ต้องเกิดหมอไม่ต้องเกิดหมอ
ไม่เอาแดงละ
เพราะแดงรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย
ถอนยากิ
อื้อหือ
แก้ เดี๋ยวติดกันเต็มเลย ไว้
โอ้ย
ที่จะตีไม่ได้
โอ้โหโดยากิ92ตัว
พันเดียว
ต่อยฟิกต่อย
อื้อหือ ออกบัฟนูหมดจ้ะ
โอ้ยเหี้ยติดดีจริงๆแข็งเนี่ยไอ้สัตว์
เหี้ย
อืม
อื้อหือ
ไม่ทันแล้ว
พวกข้างล่างแม่งโคตรไม่มีประโยชน์
อืม
ด่าไปเลยให้ได้ยินด้วย
นี่เยอะกว่าเลย แล้วเป็นอย่างเงี้ยละ อืม
ถอน
โอ้โหเหี้ยที่ไป50,000ไปโดนสะท้อนตัวอื่นอีก
โอ้ต่อเลย
โอ้โห
แค่ดูสภาพข้างล่าง
<laughs>